นี่ ตอนนี้กำลังทำอะไร Mami
อันนี้คัดเลือกห่อหมกปลาซิวนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยปลาซิวนะคะ แยกออกค่ะ แยกออกจากขี้กระเหนี่ยค่ะ เห็นบอค่ะเนี่ยเห็นบอได้อยู่เด้ค่ะเนี่ยสองหมกอยู่ได้ฝากแม่ป้าหมกหนึ่งกินหมกหนึ่งแล้วก็
เลือกปลากับกุ้งออกจากใบไม้
นี่ค่ะ เห็นบอแมงดาค่ะปลาซิวเห็นบอค่ะเนี่ยตัวใหญ่บอค่ะ <laughs> นี่กุ้งฝอยพร้อมด้วยค่ะเห็นบ่เนี่ยกุ้งฝอยค่ะเห็นบ่เนี่ยมันเต้นออกจากน้ำมาแล้วค่ะเห็นบ่เนี่ยกำลังเรียกเนี่ยค่ะ เห็นบ่นะคะ เห็นบ่ค่ะเนี่ยค่ะ ได้กินอยู่ค่ะบ่แม่นเล่นน้ำซื่อๆค่ะ ได้กินปลาซิวอยู่ค่ะหมกปลาซิวค่ะมวยลูกชายสอนให้กินค่ะ